สวัสดีครับพี่น้องที่รักครับวันนี้พระวจนะของพระเจ้ามาถึงพี่น้องใน หนึ่งเปโตรบทที่สี่ข้อสิบสองถึงสิบสี่นะครับผมให้หัวข้อวันนี้ว่าการข่มเหงในชีวิตคริสตชนพระคัมภีร์ได้บันทึกในข้อสิบสอง สิบสาม สิบสี่บอกว่าดูก่อนท่านที่รักอย่าประหลาดใจที่ท่านจะต้องรับความทุกข์ยากอย่างแสนสาหัสเป็นการลองใจเหมือนหนึ่งว่าเหตุการณ์อันประหลาดได้เกิดขึ้นกับท่านแต่ว่าท่านทั้งหลายจงชื่นชมยินดีในการที่ท่านได้มีส่วนร่วมในความทุกข์ยากของพระคริสต์เพื่อว่าเมื่อพระสิริของพระเจ้าปรากฏขึ้นท่านทั้งหลายจะได้ชื่นชมยินดีเป็นอันมากด้วยถ้าท่านถูกด่าว่าเพราะพระนามของพระคริสต์ท่านก็เป็นสุขด้วยว่าพระวิญญาณแห่งพระสิริของพระเจ้าจะสถิตอยู่กับท่านในพระคัมภีร์ตอนนี้นะครับการถูกข่มเหงเนี่ยนะครับมันเป็นสิ่งที่สำคัญเพราะอะไรอันที่หนึ่งครับการข่มเหงเป็นเรื่องปกติที่มันสำคัญเพราะมันเรื่องปกติครับทุกคนที่รักพระเจ้าจะต้องโดนข่มเหงไม่ว่าโดนทางใดทางหนึ่งพระคัมภีร์อย่าประหลาดใจเหตุผลที่ประหลาดใจเพราะว่าอะไรครับเพราะพวกเขามองพระคริสต์ว่าเป็นพระเจ้าแต่พระองค์ยังทรงอดกลั้นพระทัยยอมถูกข่มเหงและพระเยซูไม่ต้องประหลาดใจเราเองก็โดนมาพวกท่านก็จะต้องโดนเหมือนกันพระเยซูคริสต์เจ้านั้นทำให้เราเข้าใจว่าความรักต้องแสดงออกเป็นผลการกระทำและการกระทำที่สำคัญที่สุดคือการยกโทษและการยกโทษมันต้องยกโทษคนที่ข่มเหงเราล่ะครับอธิษฐานเพื่อคนที่ข่มเหงเราอวยพรคนแช่งด่าเรานั่นคือสิ่งที่พระคัมภีร์ให้เราทำเป็นเรื่องที่ยากเย็นแสนเข็ญเหลือเกินแต่พระคัมภีร์สองทิโมธีบทสามข้อสิบสองบอกว่าแท้จริงบรรดาคนที่ปรารถนาจะดำเนินชีวิตตามทางของพระเจ้าในพระเยซูจะถูกกดขี่ข่มเหงนะเป็นเรื่องปกตินั่นคือประการที่หนึ่งครับอันที่สองการรับการข่มเหงก็รับเพื่อพระเยซูคริสต์พระคัมภีร์ในตอนนี้ได้สอนเราบอกว่าการที่เราถูกข่มเหงนั้นก็เพื่อเราจะได้มีส่วนในความทุกข์ยากของพระเยซูคริสต์การข่มเหงเป็นตัวทดสอบว่าเรามีความเชื่อในพระเยซูอย่างไรเรามีส่วนทนทุกข์กับพระเยซูอย่างไรพระเยซูทรงสอนในลูกาบทเก้าข้อยี่สิบสามบอกถ้าจะติดตามเรามาให้รับกางเขนของตนแบกทุกวันตามเรามารับกางเขนหมายถึงอะไรครับการมีส่วนทนทุกข์ไปกับพระเยซูคริสต์ตามพระองค์ไปเปาโลได้บอกในฟิลิปปีบทสามข้อสิบบอกว่าข้าพเจ้าปรารถนาจะร่วมทุกข์กับพระคริสต์ยอมตั้งอารมณ์ตายเหมือนพระองค์นั่นคือประการที่สองครับประการที่หนึ่งบอกว่าการรับการข่มเหงเป็นเรื่องปกติอันที่สองการรับการข่มเหงก็ทนรับเพื่อพระเยซูคริสต์อันที่สามการรับการข่มเหงนำมาซึ่งพระสิริจะสังเกตในพระคัมภีร์ตรงนี้บอกว่าท่านทั้งหลายเมื่อท่านเห็นพระสิริของพระเจ้าปรากฏขึ้นท่านทั้งหลายจะได้ชื่นชมยินดีเป็นอันมากด้วยพระคัมภีร์ตอนนี้บอกว่ายิ่งเราติดตามพระเจ้ายิ่งโดนการข่มเหงโลกจะเห็นพระเจ้าชัดเจนยิ่งขึ้นในตัวของเราสเตเฟนถูกข่มเหงหนักมากสมาชิกสภาจ้องมองที่สเตเฟนในบทที่หกข้อสิบห้าบอกว่าเห็นหน้าของท่านเหมือนทูตสวรรค์เห็นพระสิริของพระเจ้าแต่ อะไรเกิดขึ้นครับเอาก้อนหินขว้างเนื่องจากว่าทนไม่ได้การที่เราเห็นพระสิริของพระเจ้าไม่ได้หมายความว่าโลกจะต้องยอมศิโรราบต่อเรานะครับเมื่อเขาเห็นพระสิริของพระเจ้าอยู่ที่ตัวของสเตเฟนเอาก้อนหินขว้างสเตเฟนแต่ยังไงก็ตามครับสเตเฟนได้สำแดงพระสิริของพระเจ้าออกไปอันที่สี่นะครับการรับคำข่มเหงทำให้เราสัมผัสถึงการสถิตของพระเจ้าในข้อที่สิบสี่บอกว่าถ้าท่านถูกด่าว่าเพราะพระนามของพระคริสต์ท่านก็เป็นสุขด้วยพระวิญญาณแห่งพระสิริของพระเจ้าสถิตอยู่กับท่านยิ่งเราเจอกับการข่มเหงถูกแช่งด่าถูกเย้ยหยันถูกดูถูกดูหมิ่นในเมื่อเราทำสิ่งถูกต้องสิ่งที่เกิดขึ้นตามมาคือพระสิริของพระเจ้าพระวิญญาณของพระเจ้าก็จะอยู่กับเราและอวยพรต่อเราคนอื่นจะเป็นยังไงเรื่องของเขาแต่เมื่อเรายอมรับการข่มเหงทำในสิ่งถูกต้องเราจะรับกำลังใจพระวิญญาณจะอยู่กับเราพระสิริของพระเจ้าจะอยู่ในชีวิตของเราเราจะเห็นพรจากพระเจ้ามากมายยิ่งขึ้น ขอพระเจ้าอวยพรครับ